เศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนบ้านห้วยทรายนะครับ
ไก่มันบ่ทันออกไข่เต่าปะเนี่ยแต่มือเอามา
เยี่ยมยอดครับคุณครู
ไก่ปลูกมาให้
ผักหลายห้วยทราย
สามกระสอบแล้วอันแต่ อาหารน่ะ อาหารสามกระสอบแล้ว
นี่ท่านประหลัดของเรา
ว่าไก่แม่เหมือน
นี่คุณครูบ้านห้วยทรายครับ
จะไปตรงนั้นแหละ
นี่ครับคุณครู
มันแม่นเฮาสิได้ต้มซะบ่อยมาอยู่
สุดยอดคุณครูสุดยอดครับ โรงเรียนบ้านห้วยทรายนะครับตำบลหนองมะนาว เศรษฐกิจ ผักแพรว ยอดผักแพรว หอมปี อันนี้โหระพา เบี้ยผักบุ้ง
ไปใส่มาก
ผักชีลาว โอ้ผักทั่ว โอ้มีคลองน้ำน้อยห้อม อย่างแจ่ม อันนี้บักเขือลิน <laughs> มะละกอ แน่นอนน่ะ แน่นอนครับแน่นอนมันมีสระด้วยข้างหลัง
3 ปี ปลากดปลานิล ปลาทับทิม
อันนั้นจะเป็นป่ามันเกลียว มันเกลียวมั้งครับเนี่ย <laughs> มันเกลียว ฟักทอง แน่นอน
เป็นจังไหนลอยฟัง เป็นจังไง ก็ได้ก็เป็นยา
จ้ะ
พิจารณาไปก่อน เพราะว่าถ้าตั้ง เป็นตาม
บ่ได้มาแต่น้ำ น้ำบ้านยาย
ผักบุ้ง
แม่
เขาบอกอีหลี แม่ เฮ็ด เบิ่งออกมาเบิ่งนี่ดู ชอบเนาะ แม่บอกแป้งแม่ก็ดีแต่ไปเบิ่งข้างบอกแป้ง
โอเคทางดูทาง
ข้างบอกแป้งเป็นตาเออเฮ็ดศิลปะพวก แม่
นี่ท่านปลัดของเราครับ
เอาปลานี่คือ
ท่านปลัดสุดหล่อครับ
หลาย
สุดยอดครับ
หลาย
<laughs> พี่หลิว <laughs> พี่หลิวครับพี่หลิว โอ้ทานตะบิน โอ้ทานตะบิน
หลบไอ้แสงแดดใช่ไหมคะ
อันหนามามาถ่ายรูป
ถ่ายมาตูนแม่ ถ่ายมาตูน
มาถ่ายรูปมาตูนหน่อยมา เข้ามา
มันถ่ายเป็นวิดีโอครับ เห็นนะ หนึ่งสองสาม ไม่เห็น
เยี่ย
โอเค หนึ่งสองสาม โอ้โห
อาศัยว่า
โอ้ยบ้านหน่อย
โอ้โห มันใหญ่
ลบแดดลบแดด
ว่ามันคนละพันบ่ครับมันไรผม อันนี้จะเป็นกลมๆที่แกงใส่ไก่บานคอ
พอแล้วค่ะ แกงหลายเที่ยแล้วสองเที่ยแล้วสามเที่ย
อันนี้มัน
นี่มันแกง ถ้าลูกอ่อนจะเอาไปแกงจืดค่ะ แกงก็จะอ่อนเลย
โรงเรียนบ้านห้วยทรายนะครับ นี่คือต้นแบบของหนองมะนาวนะครับ โรงเรียนบ้านห้วยทราย
ปล่อยให้มันแก่บ่แก่
เป็นสีแบบนี้ ครูภาคอีสานเนาะกับครูภาคใต้เนาะ ครูสุพจน์อันนี้เขาเรียกลูกอะไร ลูกโป่งลูกกระโปรงจาง กระโปรงจางสิครูสุพจน์อันนี้ลูกอะไรครูภาคใต้ถามครูภาคอีสาน
อืม
อันนี้นิดเดียวโอ้ยได้ เนี่ยมาเบิ่งน้ำจะไปเสี่ยง
เอาไปเลยไปเลยไปเฮ็ดไป
นี่บ่คือบ่ปีบ่หัวบ่คือบ่ปลูกหลังเลย
อืม
เอาบ่ต้องขึ้นเออมันต้องขึ้นกลางป้าย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
กลางป้ายมันสวย
<laughs>
อ่า
เห็นหมดเลยครับ
เห็นหมดเลย
เห็นหมดเลย
ไปด้วย
เห็นหมดเลยครับ ครับ
ยอดค่ะ
<laughs> ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ
บ้านเราเลย
จ้าเป็นซองเลยค่ะ
โรงเรียนบ้านห้วยทรายนะครับ ต้นแบบของน้องมะนาว
ถ่ายเอาตอนเรากำลังสำรวจป่า
อืม
สำรวจไปที่รักเก็บออก